เมื่อช่วงค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีได้ไปเก็บภาพบรรยากาศ ที่ทางเทศบาลนครสมุทรสาครได้เริ่มลงพื้นที่ เนรมิตประดับไฟสวนสาธารณะ 60 พรรษามหาราช ข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร เพื่อเตรียมการจัดงานถนนคนเดิน ซึ่งจะจัดควบคู่ไปกับงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ในระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 มิถุนายนนี้ค่ะ ทั้งนี้ก็จะมีการประดับตกแต่งโคมไฟจากวัสดุธรรมชาติกว่า 300 ดวง และการประดับไฟในอีกหลากหลายรูปแบบ ซึ่งตอนนี้ได้มีการประดับไฟไปแล้ว 50% ถ้าหากประดับตกแต่งไฟสวนสาธารณะเสร็จ ก็จะทำให้บรรยากาศในงานสวยงามไม่แพ้กับงานเล่งเกียชูที่ทางเทศบาลนครสมุทรสาคร เคยจัดมาแล้วเมื่อช่วงเทศกาลตรุษจีน อีกทั้งทางเทศบาลได้มีการปรับปรุงทางเดินภายในสวนสาธารณะข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ในจุดที่ชำรุดเสียหายหนักเป็นที่เรียบร้อย โดยการปูผิวตัวหนอนใหม่ เพื่อให้ประชาชนที่มาเที่ยวงานเดินไม่สะดุดและปลอดภัยค่ะ โดยงานถนนคนเดินนั้นก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยจะมีร้านค้าเข้ามาร่วมภายในงานกว่า 100 ร้าน พร้อมทั้งรับชมการแสดงดนตรีจากศิลปินและน้องๆนักเรียนในสมุทรสาคร โดยวันที่ 24 มิถุนายน พบกับหมูมูซู วันที่ 25 มิถุนายน ไทยรถแห่ วันที่ 26 มิถุนายน สลัมบอมเบย์ วันที่ 27 มิถุนายน FC Band และวันที่ 28 มิถุนายน มินตราอินทิราค่ะสำหรับงานถนนคนเดินนี้ทางเทศบาลนครสมุทรสาครจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับชุมชนในการกระจายสินค้า ผลิตภัณฑ์และการบริการ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยว และพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และเพื่อส่งเสริมกลไกการมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เอกชนและชุมชนค่ะ เทศบาลนครสมุทรสาครจึงขอเชิญชวนประชาชนเที่ยวงาน ถนนคนเดินมาช็อปชิมแชะชิล ที่สวนสาธารณะ 60 พรรษามหาราช ข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 มิถุนายน ในเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ